นี่นะคะมาเก็บมัลเบอร์รี่ อร่อย นี่นี่ เยอะมาก เอาไปปั่น เดี๋ยวจะเอาไปปั่นใส่ ใส่อะไรดี
ทำได้หมดละ ใส่น้ำผึ้งใส่มะนาว
ใส่โยเกิร์ต นี่เยอะมาก งานนั้นผมไม่พูดผมไม่พูดเอา ว้าอยู่สู้บ่สู้ โอ้ย นี่
เรียบร้อยปิด
สวัสดีค่ะทุกคน เอาแล้ว วันนี้เราจะไปเก็บมัลเบอร์รี่ที่ข้างบ้านกันนะคะ ไปดูกัน
เข้า
เดิน
เข้าไปอยู่บนระบาดเสีย
เดินลัดไปหลังบ้าน
มา มันน้อยจะเก็บไว้แค่
เป็นมัลเบอร์รี่ของเจ๊อ้อยนะคะ ไม่ใช่มัลเบอร์รี่ของเรา แต่เราก็จะไป เก็บ เดินลัดไป ดูตาไถนา เตรียม ดำนาปลูกข้าวแล้ว ลัดไป
ขึ้นไหนขึ้นไหนมามา
มันคือว่าตกว่าฝนมันนี่ นี่ค่ะต้นมัลเบอร์รี่
สุกจำมันหน่อยพี่
สุกเต็มต้นเลย เฮียตามมักหลาย
ใส่อ้อยเนี่ย เอาอ้อยให้
ขึ้นเหี่ยวไปแล้ว
เออ รีบมาเก็บ เอาเพราะ <laughs> โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เออ มัน มันต้องซูมถ่ายนะทุกคน มันถึงจะเห็นเนี่ย
เป็นลูก
อืม ถ่ายซะได้เพีย
ๆ
อืม ให้ถ่ายภาพนิ่งเหรอ
สุดยอดเลย
เออ เยอะมากนะ นี่ เห็นระเบิดเด็กน้อย อยู่ปะ
บออยู่ไหนไม่เห็นอย่างเมื่อสักคน
เออ มันอยู่ไหน
เอาซัก
เออซ้ำมัน
ขายแม่
เอาให้คน
เยอะมาก
เออ
ดกด
ไหวนี่
ำดกดำ
ไม่ครับ
ต้องมาถ่ายใกล้ๆนะคะถึงจะเห็น มันเบอร์รี่อันแสนดกดำของเรา
นี่ หยิบมันเบอร์รี่กันค่ะ กินบอลรอดบอตอยละ เยอะมาก หวานดิ เอาไปปั่น ใส่นม
สดเลย
อ๋อกินสดก็ได้
เอาเข้ามา
ของเรา
ข้างในข้างนี้ก่อนนะ
พอขยับมา เออ เข้ามาดูใกล้ๆนี้ เออ มาดูดู เข้ามาอีก
มันมากกว่า
พ่อผสมไปเวลาไป โอ้ อืม พ่อพี่พ่อ อืม ใกล้มาเข้ามาอีก เออ
อะไร นะ โอ้มียาแล้วบ้าน
พี่ฝนฝั่งนู้นก็เยอะ เห็นเนาะ
เบิ่งมั้ยเนี่ย
พ่อมาอีก โอ้ยยูงาแค่เต็มเลยค่ะ ยูงามันเนี่ยเต็มเลยเนี่ย <laughs> ยูงา เออเราเก็บไว้เยอะแยะนี่เราจะกินหมดไหม
เดี๋ยวปั่นน้ำเลย
เออต้องปั่นเนาะนั่งกินซื้อบ่เบิดดิ
ปั้นเห่าน้ำผึ้งน้ำอย่างใส่ก็ได้มะนาวมะนาวใส่ผสม
เจ้า
มะนาวใส่
อืมลายลายเป็นผสมเข้าไปน้ำผสม
น้ำผลไม้
อืมน้ำผลไม้
ผลไม้รวม มันเบอรี่สกัด ชานี่นี่อยู่กิ่งนี้อีกเต็มเลยเพื่อนๆเต็มเลย โอ้ยพี่น้อง เก็บ นู้นเก็บได้นิดเดียวเองอะ
เพื่อนเคยเห็นไหมคะ
เขาเรียกมันเบอรี่เหรอพี่ พอแล้วเหรอ
มาพอแล้วก็พอ
ยัง โอ้ทำไมของนุ่นยังไม่ได้เลยได้แค่นี้เอง พี่พี่อยู่นี่พี่ ดูกิ่งนี้เยอะมาก
หวานเกิน
โนะหวานเนาะไปกินต้นอื่นก็เดี๋ยวส้มก่อน
หวานอันนี้
อันต้นนี้บ้านก็
ส้ม
คือเก็บเหมือนปลูกเองเลยนะคะไม่ใช่
เขาเก็บไปทั้งไร่แล้วนี่นะ
ส่วนบ้านเพื่อนนะคะ
เออสวนบ้านเพื่อน
เยอะแล้วเหมือนเป็นทั้งไร่เป็นดกกว่านี้เยอะ
ส่วนหลังบ้านค่ะเหมือนเป็นของเรา
สวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านเราจริงๆบ้านเรา พอเข้ามาอีก
ถ้าเราไม่เก็บมันจะเหี่ยวอีกเฉยๆ มันลูกดำเหรอ
กินซอย กินซอยเขาข้อนี้เข้ามานี่
ดูเลยสิ
เอามาให้ชิม
ถ้ามันอร่อย กินลูกดำ
มันหวานนะ มันก็หวานเหมือน
ๆหวาน
เหมือนองุ่นเหมือนอะไรเนี่ยอร่อยดีกว่า
องุ่น นี่พอแล้วล่ะ
โหแล้วล่ะ
อ่ะพอก็พอ
เอามาดูหน่อย พี่ฝนได้เยอะไหม โอ้ยเฮียฟาวเฮียรุ่นอย่างได้น้อยอยู่เลย <laughs> ขาเบา
เต็มอยู่เนี่ย
อึบเพราะเข้ามาสูงอีกนี่ในมือ
เราก็เอาไปล้างก่อนนะคะ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เก็บนี่ ถ้าสมมติว่ามันไม่ชัด
ถึงมันจะปลอดสารแต่ว่าเราก็เอาไปล้าง
เออของพี่ฝุ่นเนี่ยเยอะมาก อืมโอ้แดงแดง มักแดงอุ้ยแต่ฮานอนลนลน ถอดก่อนเพราะ หยุด
พี่เดียว
อ่าหยุดแล้วนี่นะคะมาเก็บมันเบอร์รี่ อร่อย นี่นี่ เยอะมาก เอาไปปั่น เดี๋ยวจะเอาไปปั่นใส่ ใส่อะไรดี
จำได้หมดละ ใส่น้ำผึ้งใส่มะนาว
ใส่เกลือ นี่เยอะมาก งานมันผมไม่พูดผมไม่พูดเอา ว้าอยู่สู้บ่สู้ โอ้ย นี่ นี่ดูแดงมากทุกคน แดงมาก ลองนี้เลย อึบ อืม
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 หวานแบบว่าเหมือนใส่น้ำตาล
อืม หวานดีกว่าต้นปีเนี่ย
มันหวานแบบ ปากม่วงหมดละ
อืม ฮะ
ไอ้บอยปิด
อืม